อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บ นะคะทุกคนและกดกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะคะ
มาเลยครับ มาทานผัดกะเพราหมูสับด้วยกัน นะครับนี่ครับ กะเพราหมูสับ ร้อนๆอร่อยอร่อย มาแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อมขึ้นโต๊ะเลยนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้จะพามาทำ ผัดกะเพราหมูสับนะครับ นี่ครับ วัตถุดิบของเราก็มีหมูสับ ใบกะเพราม่วงนะครับ แล้วก็ถั่วนี่หั่นเรียบร้อยครับ แล้วก็นี่พริกหยวกครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น พริกผัดกะเพรานะครับ แล้วก็ผมจะใส่หอมแดงซอยด้วยนะครับ เครื่องปรุงเราก็มีน้ำมันหอย น้ำตาลชูรสรสดีนะครับ ทำง่ายๆนะครับวันนี้ ก่อนอื่นก็จะเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ และกดกระดิ่งกิ้งๆให้กันด้วยนะครับทุกคนครับ มาครับเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ มาครับนะครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยครับขั้นแรกครับ นี่ครับพริกครับเจียวพริกให้หอมๆก่อนนะครับ วันนี้ใช้พริกสดนะครับพอดี ไม่ได้ซื้อพริกแห้งมาพอดีมีพริกสดเลยเอาพริกสดมาใช้ก่อนนะครับ ครับตามไปด้วยครับหอมแดงซอยครับ สูตรของจรัญ Channel นะครับ ผัดกะเพราหมูสับ มาเด้อครับ มาทานด้วยกัน ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดจนพริกเหลืองๆหอมๆนะครับ ครับพริกเราก็เริ่มหอมแล้วนะครับ พริกกระเทียมหอมแดงก็เราก็เริ่มหอมแล้ว ไปผมก็จะลงหมูสับเลยนะครับ นี่ครับ ตามไปด้วยนี่ครับน้ำมันหอยครับ กะๆเอาเลยนะครับ สูตรไม่มีตายตัวครับ ผงชูรสครับ ใส่ตามใจชอบเลยครับ รสดีครับผงปรุงรส น้ำตาลครับ หวานหน่อยชอบหวาน ชอบกินหวานหวาน แซ่บๆเลยนะครับ พอหมูใกล้จะสุกผมก็จะเอาพริกหยวกลงเลยนะครับ นี่ครับพริกหยวกซอยเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ผัดไว้ก่อนนะครับ นี่ครับผมจะใส่ถั่วฝักยาวซอยนะครับ ลงไปเลยครับทีเดียวเลย คนคนคน แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ นี่นะครับผัดกะเพราของผมหน้าตาน่าทานไหมครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาหม้อไว้ก่อนนะครับ นี่ครับปิดฝาหม้อไว้สักพักนึงครับให้ ถั่วฝักยาวและพริกหยวกสุกก่อนนะครับแล้วก็เราค่อยมาเปิดต่อ สักแป๊บนึงนะครับ มาครับนะครับเราก็มาเปิดกันดูเลยครับ ว้าบนี่ครับหน้าตาสีสันน่าทานไหมครับ ผัดกะเพราหมูสับของผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับผมก็จะเอาใบกะเพราใส่ลงไป ครับ หอมไปถึงบ้านนู้นไหมครับ ผัดกะเพราหมูสับ หน้าตาน่าทานไหมครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ผมก็มาตักใส่จานกันเลยนะครับ มาครับนานะครับ ก็มาตักใส่จานกันเลยครับ ครับนานะครับ มาครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่ครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับ ผัดกะเพราหมูสับก็เสร็จแล้ว เรามาทานกันเลยครับ ผมก็จะขอตัวไปทานก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้ง ให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ผัดกะเพราหมูสับ ร้อนๆ อร่อยๆ พร้อมขึ้นโต๊ะครับ